เฮงเฮง เฮงครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับลูก อ่ะ กินไหม กินไหม สวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามช่องของผมอยู่นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เอา เจ้าเฮงเฮงนะครับ นกริงเน็ตนะครับ นกริงเน็ตนะครับ มาโชว์ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ได้เห็นความน่ารักของเขานะครับ ก็ ผมเลี้ยงมา วันที่ ย่างเข้าวันที่ สิบสาม สิบสี่ วันแล้วนะครับ ที่ผมป้อนมานะครับ อ่า ตอนนี้รู้สึกได้ว่าเขาเชื่องกับผมมาก ลูบหัวได้เล่นได้นะครับ แล้วก็ เชื่องมากนะครับ เชื่องมาก แต่ เสียอย่างเดียว นกเขาเป็นนกประเภทที่ขี้ตกใจนะครับ นกตกใจนะครับ อ่า เป็นนกที่เรียบร้อยนะครับ ไม่ค่อยร้องนะ ไม่ค่อยตามที่ผมสังเกตมา สิบสาม สิบสี่ วันนะครับ เขาค่อนข้างที่ ไม่ค่อยร้องเก่งเท่ากับนกหงส์หยกนะครับ ลูกป้อนหงส์หยกนะครับ ร้องถ้าเป็น นกลูกป้อนหงส์หยกนี่จะร้องเก่งมากนะครับ ร้องดังนะครับ เวลาหิว แต่นกริงเน็ต ลูกป้อนริงเน็ตนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยนะครับ ตามที่ผมสังเกตมา ไม่ค่อยร้องดังสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยแสบหูเหมือนกับนกหงส์หยกนะครับ นะ ตอนนี้นะครับเขาก็ ลูกป้อนนะครับ ผมป้อนมา สิบสาม สิบสี่ วันแล้วเขา เมื่อวานนะครับผมสังเกตแล้วว่าเขาค่อนข้างที่ กินอาหารน้อยลงนะครับ กินอาหารน้อยลง ก็เป็นธรรมชาติของนกนะครับ เป็นธรรมชาติของนก เพราะว่าผมไปศึกษามา กับอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่เขาเลี้ยงนกริงเน็ตหรือนกแก้วโม่งนะครับ เขาก็ ก็ น่าจะสายพันธุ์เดียวกันนะ น่าจะไม่ไม่ไกลๆกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ การเลี้ยงดูก็น่าจะใกล้ๆกันนะครับ เขาบอกว่า นก นก อ่า ในวัย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเนี่ย ถ้าขนเริ่มคลุมแล้ว เขาค่อนข้างที่ ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยจะกินลูกป้อนเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นธรรมชาติของนกนะครับ เอ่อ เขา จะ ลดน้ำหนักนะครับ ลดน้ำหนักให้ตัวเองได้เบาลงนะครับ ให้ตัวเองได้เบาลง แล้วเขาก็จะ อ่า จะได้ฝึกบินด้วยนะครับ จะได้ฝึกบินด้วย อ่า อย่าอย่าแป๊บนึงลูก ตอนนี้เขาเชื่องมากแล้วนะ ผมฝึกทุกอย่างเลย อ่ะ กินให้ เอ่อ อ่ะ น่ารักมากนะครับ เชื่องด้วยนะครับ เชื่องนะครับ แต่ว่า ต้องอยู่ที่คนเลี้ยงนะครับ ว่าเขาจะเชื่องมากเชื่องน้อยขนาดไหนนะ แต่ของผมนี่ผม ให้เวลาเขาเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ ผมจะเลี้ยงเขาเหมือนลูกเลยนะครับ เขาก็เลยเชื่องเรามากเลย ติดคนมากเลยตอนนี้นะครับ ติดคน ตอนนี้ก็อาหารลูกป้อนก็กินน้อยลงนะครับ กินน้อยลง เขาก็จะเริ่มที่จะคันฟันเขาแล้วนะครับ คันฟันที่จะเริ่มกินอาหารเม็ดเป็นนะครับ อ่ะ นี่นะ เราป้อนอะไรเขาก็กินหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ <laughs> ภูมิใจมากที่เลี้ยงนก เขาเชื่องนะครับ หลายๆคนท้อนะครับ เลี้ยงนกแล้วไม่ค่อยเชื่องนะครับ แต่ผม เลี้ยงนกทุกประเภทเชื่องหมดเลยนะครับ เพราะผม ให้ความรักเขานะครับ เลี้ยงเหมือนลูกนะครับ เลี้ยงเหมือนลูก เคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับในการเลี้ยงนกให้เชื่องนะครับ ก็ เหมือนกับอาจารย์หรือนักเลี้ยงหลายๆท่านเขาแนะนำมานะครับ เขาบอกว่า เลี้ยงเขาลูบหัวเขานะครับ ลูบหัวเขาเล่นกับเขานะครับ บ่อยๆนะครับ มีเวลาให้เขานะครับ แล้วก็ ให้ความใส่ใจเขาให้มาก มากๆเลยนะครับ อันนี้คือความอดทนของผู้เลี้ยงนะครับ ในช่วงแรกๆนะครับ เดือน สองถึงสาม เดือนนี้นะครับ อ่า เขาจะเชื่องมากนะครับ แต่ถ้าหลังจากสองเดือน หลังจากสามเดือนไปแล้วนี่ ถ้า ไม่เชื่องแล้วก็ ก็อยู่ที่ อยู่ที่ผู้เลี้ยงแล้วนะครับ ว่าจะให้ความสำคัญเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ของผมนี่ เชื่องนะครับ เชื่อง ติดคนมากเลย ตอนนี้ติดคนมากเลยนะครับ ก็ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่า อีกกี่วัน อีกกี่เดือน อีกกี่ปีเขาถึงจะพูดได้นะครับ ก็ หนึ่งปีนะครับ หนึ่งปีนกริงเน็ตเขาจะพูดได้นะครับ แล้ว อ่า อะไรนะ ช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเขาก็ เต็มวัยเต็มที่ก็คือ สองปีนะครับ ตามที่ผมศึกษามาครับ เต็ม เต็มที่ สองปีนะครับ อ่า เต็มที่ สองปี อืม ตอนนี้อาหารลูกป้อนไม่ค่อยกิน แล้วก็เขาก็จะกินเป็น ธัญพืชนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้เลยนะครับ ตอนนี้ เราก็กำลังฝึกให้เขานะครับ อ่ะลูกอ่ะ ไอ้นี่เน่านะลูก ก็วันนี้ก็ เอาความรู้แล้วก็เอานกมาโชว์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงนะครับ อยากเลี้ยงนะครับ อยากเลี้ยงนก ลิงเน็ตพูดได้นะครับ พูดได้จริงๆนะครับ พันธุ์นี้ชนิดนี้นะครับ พูดได้นะครับ แล้วก็ถามว่าเชื่องไหมก็อยู่ที่ผู้เลี้ยงนะครับ ว่าเชื่องไม่เชื่องก็ ให้ความสำคัญเขาแล้วก็ให้ความรักเขานะครับ ยกตัวอย่างเหมือนลูกเลยนะครับ เหมือนลูกเลยเลี้ยงเหมือนลูกเลยนะครับ อ่า อิ่มยังลูก อิ่มยังครับ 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 อืม อิ่มยังครับ อิ่มยังครับ อ่า อ่า โอเค ตอนนี้เขาไม่ค่อยอยากจะกินลูกป้อนสักเท่าไหร่นะครับ อาหารลูกป้อนนะครับ อยากจะกินผลไม้แล้วก็ธัญพืชแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังฝึกไปอีกทีละขั้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการเลี้ยงนกของผมนะครับ แต่ตัวนี้รับรองว่าเชื่องแน่ เชื่องสุดๆ ติดคน ติดคนต่างหาก นี่ฮะ อืม อายุ อ่า มามามา อ่ะ อันเนี้ย บายบาย ไปแล้ว